สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก วันนี้เจอกับคุณครูในรายวิชาการจัดอาหารให้สมาชิกในครอบครัวนะคะ โรงเรียนบ้าน Kuwing อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี คุณครูผู้สอน นางสาวซาวิยะการินา จุดประสงค์ในการเรียนรู้วันนี้นะคะ หนึ่ง นักเรียนสามารถแยก นักเรียนสามารถยกตัวอย่างการจัดอาหารให้สมาชิกในครอบครัวได้ สอง นักเรียนสามารถ จัด อาหารให้กับสมาชิกในครอบครัว ของตนเองนะคะ ที่มีวัยต่างกัน สาม เห็นคุณค่าของการจัดอาหารให้สมาชิกในครอบครัว ต่อไปนะคะ เรามาดู การจัดอาหารให้สมาชิก แต่ละคนในครอบครัวมีหลักการดังนี้ หนึ่ง จัดอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์ เรามาดูหมู่ที่หนึ่งนะคะ หมู่ที่หนึ่ง โปรตีน เอ้ย โปรตีน เนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่วเมล็ดแห้ง อาหารทะเล ช่วยให้เจริญเติบโต ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ ต่อไปนะคะ คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตมีอะไรบ้าง มีข้าว มีแป้ง มีน้ำตาล มีเผือก มีมัน ช่วยให้ร่างกายมีพลังงาน ทำกิจกรรมต่างๆ เรามาดู หมู่ที่สามนะคะ เกลือแร่ เกลือแร่ก็คือผักใบเขียวและผักอื่นๆ ใยอาหาร และช่วยทำให้ร่างกายทำงานเป็นปกติและขับถ่ายสะดวก นักเรียนถ้าไม่ชอบก็ต้องพยายามกินนะคะ พยายามกิน ผักใบเขียวมีประโยชน์นะคะ กินแครอทไปใส่ในข้าวต้มก็ได้ ไปใส่ในผัดก็ได้นะ หรือว่า อ่าไม่ชอบกินผักก็กิน นะคะ ข้าวโพดก็ได้นะคะ ต่อไปวิตามิน วิตามิน ผลไม้ต่างๆ มีวิตามินและใยอาหารช่วยให้ร่างกายทำงานเป็นปกติและขับถ่ายสะดวก อันนี้ผลไม้ นักเรียน ควรกินผลไม้เยอะๆนะคะ ต่อไปหมู่ห้านะคะ ไขมัน ไขมันจากพืชและสัตว์ได้แก่น้ำมันพืช น้ำมันสัตว์ เนยช่วยให้ร่างกายอบอุ่นและมีพลังงานทำกิจกรรมต่างๆนะคะอ่า ไขมัน จากพืชสัตว์ได้แก่น้ำมันพืชก็คือที่ เราทอดปลาที่บ้านนะ ไข่เจียวไข่ดาวนี่แหละน้ำมันนี่แหละน้ำมันพืชอ่านี่ไขมันนะคะหมู่ห้า อ่าต่อไปเรามาจัดอาหารให้เหมาะสมกับเพศและวัยของสมาชิกแต่ละคนในครอบครัวนะคะ นิ่งตรง อ่าดู วัย อ่าเรามาดูนะคะ วัยเรียนอายุหก ถึงสิบสองปีเป็นวัยที่ร่างกายกำลังเจริญเติบโตและมีกิจกรรมที่ต้องเคลื่อนไหวร่างกายเกือบเกือบตลอดเวลาจึงต้องการอาหารประเภทโปรตีนนะคะรุ่นวัยเรียน ต้องการอาหารประเภทโปรตีนนะคะและรับประทานอาหารทะเลเพราะมีสารไอโอดีนป้องกันการบกพร่องทางสติปัญญานะคะอ่ะต่อไป วัยรุ่น อ่าวัยรุ่นก็คือวัยอายุ สิบสองถึงยี่สิบ ปีเป็นวัยที่ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างดังนั้นต้องทานอาหารหลักห้าหมู่ที่มีปริมาณมากใน มื้อเช้า และมื้อกลางวันก็มื้อเย็นนะคะรับประทานกับผักและผลไม้ทุกมื้อนะคะอ่ะต่อไปเรามาดูวัยผู้ใหญ่นะคะ วัยผู้ใหญ่ วัยผู้ใหญ่หรือวัยทำงานอายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีอ่ะครูก็จะอยู่วัยนี้นะคะเป็นวัยที่ร่างกายเจริญเติบโตเต็มที่มีสมรรถภาพทางร่างกายสูงสุดความต้องการอาหารน้อยลงวัยรุ่น น้อยกว่าวัยรุ่นนะคะและมี และมักพบปัญหาร่างกายได้รับพลังงานมากเกินไปควรลดอาหารที่ให้พลังงานมากเช่นเช่นอะไรคะที่ให้พลังงานมากก็คือคาร์โบไฮเดรตข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมันพวกนี้มันอยู่ในคาร์โบไฮเดรตนะคะ มัน น้ำมันพืชน้ำมันสัตว์เนยนี่จะอยู่ในไขมันหมู่ที่ห้านะคะอันนี้ควรหลีกเลี่ยงนะคะสำหรับวัยผู้ใหญ่นะคะต่อไปเรามาดูวัยชราไอ้ไม่ใช่วัยผู้สูงอายุหรือวัยชรานั่นเองนะคะ วัยนี้เป็นวัยที่ร่างกายเสื่อมสภาพเช่นฟันเสื่อมสภาพประสาทสัมผัสสัมผัสยังไงกลิ่นไม่ได้รับกลิ่นนะ รส ไม่ได้รับกลิ่น รสต่างๆอ่า และดูดซึมอาหารทำให้ได้น้อยลง ลดอาหารที่มีไขมันสูงนะคะกลุ่มนี้จะลดไขมันสูงเดี๋ยวจะเป็นเบาหวานอีกนะคะอาหารรสจัดก็ไม่ได้นะคะ รับประทานอาหารที่ย่อยง่ายอย่างเช่นข้าวต้มแบบนี้ที่ย่อยสลายย่อยง่ายดื่มนม มันเนยและรับประทานผักและผลไม้สดที่เคี้ยวง่ายๆนะคะรุ่นนี้ ต่อไปนะคะ อ่าสามจัดอาหารให้มีปริมาณเพียงพอนะคะกับจำนวนสมาชิกในครอบครัวอ่าเวลาจัดอาหารก็ถ้ามีสมาชิกกี่คนก็จัดให้เพียงพออย่าให้ขาดอย่าให้เกินนะคะต่อไปสี่จัดอาหารให้น่ารับประทานเพื่อ ไม่ให้ผู้รับประทานเกิดความเบื่อหน่ายเวลาจัดอาหารให้ ให้ดูน่ารับประทานอย่าให้ เบื่ออย่าทำอาหารซ้ำควรแบบ ทำอาหารแบบไม่ซ้ำกันบ้างนะอย่าซ้ำเกินไปปลาทอดปลาทอดปลาทอดไข่ดาวไข่ดาวไข่ดาวไข่เจียวไข่เจียวไข่เจียวไม่เอานะคะเออต้มยำ ไข่เจียวเออแบบนี้แหละน่ากินหน่อยโอ้ นะคะ อ่าต่อไปนะคะ นักเรียนทำใบงานที่สามนะคะการจัดอาหารให้สมาชิกในครอบครัวนะคะอ่าลองมาดูใบงานของเขานะคะใบงานที่ สาม ใบงานที่สามการจัดอาหารให้สมาชิกในครอบครัวนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่สองนักเรียน คำชี้แจงให้นักเรียนจัดอาหารให้เหมาะสมกับสมาชิกในครอบครัวของตนเองที่มีวัยแตกต่างกันอย่างน้อยสองคนขึ้นไปนะคะสองคนนะคะเออหนึ่งคนไม่ได้เอาสองคนขึ้นไป อย่างน้อยสองคนสามสี่ห้าแล้วแต่นักเรียนนะคะมีกี่คน อ่ะมาดูชื่อสมาชิกอ่ะชื่อใครชื่อ อ่ะดูตรงนี้อ่ะชื่อชื่ออะไรชื่อตรงนี้ชื่อสมาชิกนะคะวัย อาหารมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นอ่ะหรือว่านักเรียนมาดูตัวอย่างตรงนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะ ทำให้มันใหญ่เลยอ่ะดูนะคะตัวอย่างอย่างเช่นชื่อสมาชิกน้องแอนนะคะน้องแอนช่วงวัยวัยอะไรคะ อ่าช่วงวัย วัยเรียนนะคะวัยเรียนอายุเท่าไหร่คะหกปีถึงสิบสองปีนะคะอ่ามื้อเช้ากินอะไรคะข้าวต้มกุ้ง นมสดมะม่วงสุก อ่ามื้อกลางวันก๋วยเตี๋ยวราดหน้าหมูสับแกงไทย แกงแตงไทยน้ำกะทิเออมื้อเย็น ข้าวสวยไข่เจียว ผักคะน้าน้ำมันหอย ส้มเขียวหวานอืมเป็นไงบ้างคะ อืมกิจกรรม เอ่อเข้าใจไหมคะ อ่านักเรียนครูเข้าใจนะครูอธิบายยกตัวอย่างแล้ว อืมเอาสมาชิกในครอบครัวนะคะอ่าประมาณสองคนนะคะ อ่าต่อไปเรามาดูสรุปนะคะ สรุปวันนี้
สรุปเกี่ยวกับการจัดอาหารนะคะการจัดอาหารให้สมาชิกในครอบครัว
การจัดอาหารให้สมาชิกในครอบครัว ควรคำนึงถึงเพศและช่วงวัยของสมาชิก
คำนึงถึงอะไรเพศ
เพื่อให้สมาชิกในครอบครัวได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์
และช่วงวัยของสมาชิก เพื่อให้สมาชิกในครอบครัวได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์
และมีสุขภาพที่แข็งแรงอ่า
และมีสุขภาพร่างกายที่ แข็งแรงนะคะ
อ่านักเรียนนะคะ
อ่ะ
นักเรียนต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ
ช่วงวัยมันจะมีกี่ช่วงคะ ช่วงวัยวัยเรียนก็อายุเท่าไหร่คะหกถึงสิบสองปี
หมู่ที่หนึ่ง หมู่คาร์ หมู่โปรตีนสองคาร์โบไฮเดรตสาม
วัยรุ่นอายุ
เกลือแร่สี่วิตามินห้าไข
สิบสองถึงยี่สิบปี
มันนะคะ
วัยผู้ใหญ่อายุตั้งแต่ยี่สิบปีถึงหกสิบ
อ่า ต่อไปอืมเมื่อกี้ครูได้อธิบายเกี่ยวกับ
ปี
ใบงานแล้ว
วัยผู้สูงอายุตั้งแต่อายุหกสิบปีขึ้นไป
ถ้านักเรียนทำไม่ได้ก็ย้อนไปดูคลิปอีกครั้งหนึ่ง หรือ
หลักการจำ
นักเรียนถ้ายังไม่ได้อีกก็แชทมาหาคุณครูได้นะคะ
ผู้สูงอายุ ตั้งแต่ได้เงินอะไรคะ
อ่าวันนี้คุณครูขอจบเพียงเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
เงินผู้สูงวัยใช่ไหมคะ เออ อายุ หกสิบ ปี อ่า แล้วก็นักเรียนต้องดูย้อนด้วยนะคะ